สวัสดีกันอีกคลิปนะครับ พี่น้องเพื่อนๆที่ติดตามช่องแทรคเตอร์น้อยสายลุยนะครับ คลิปนี้เราก็จะพามาเที่ยวเขาใหญ่นะครับผมพามาชมรีสอร์ทสวยๆอยู่ที่กิโลเจ็ดถนนสายธนรัตน์อำเภอปากช่องจังหวัดนครราชสีมานะครับ ถนนสายธนรัตน์กิโลเจ็ดเลยปั๊มปตท มานิดนึงนะครับผมเลี้ยวเข้ามาเลยครับซ้ายมือ และก็จะเห็นป้าย บอกทางเข้ารีสอร์ท ปิยพฤกษ์แลนด์สเคปนะครับผม เข้ามาดูเลยครับสวนสวยๆบรรยากาศดีๆนะครับพร้อมที่พัก ติดแอร์เย็นฉ่ำเลยนะครับพี่น้อง เข้ามาได้เลยครับ มาดูบรรยากาศสวยงามเลยครับพี่น้อง ติดตามก็ได้เลยครับแทรคเตอร์น้อยสายลุยครับผม บรรยากาศร่มรื่นมากเลยครับ โซนนี้ก็จะเป็น โซนของห้องพักนะครับ โซนห้องพัก ติดแอร์อย่างดีนะครับ บริเวณนี้กำลังปรับปรุงนะครับจะทำเป็นลานน้ำตก การทำสวนหย่อมทำ น้ำตก วางหิน ทำเนิน ขั้นตอนการทำทุกอย่างต้องใช้เครื่องจักร ต้องใช้เครื่องจักรตัวนี้นะครับรถแทรกเตอร์ แทรกเตอร์น้อย ดี สอง นะครับ ต้องเป็นรุ่นที่สไลด์ใบมีดได้ หกทิศทางนะครับผม ตัวนี้นะครับใช่เข้าเลยครับ นี่ก็คือแมคโครเล็กนะครับ พี ซี ตอนนี้ พี ซี สามสิบนะครับ ขุดร่องทำน้ำตกวางหินได้นะครับตัวนี้ งานจัดสวนงานจัดภูมิทัศน์ขาดสองตัวนี้ไม่ได้นะครับ รถหกล้อเฮียบนะครับขาดไม่ได้นะครับในการทำสวน บริเวณทางเข้านะครับ สวนสวยๆทั้งหมดนี้ก็คือผลงานของท่านอาจารย์ประเวศ ชัยวงศ์นะครับผม ท่านเป็นอาจารย์ อ่า อยู่ที่โคราชนะครับ คือท่านนี้นะครับผมอาจารย์ประเวศชัยวงศ์ ผมก็มีโอกาสได้ไปรับใช้ของ รับใช้ท่านมาโดยตลอดนะครับผมก็ขอขอบพระคุณท่านมาณที่นี้ด้วยนะครับผม คลิปนี้ก็เอาไว้แค่นี้ก่อนนะครับพบกันใหม่คลิปหน้านะครับผม จากแทรคเตอร์น้อยสายลุยนะครับขอบคุณมากครับที่ติดตามขอบคุณครับ